ที่บ้านเขาดินแล้ววันนี้นะครับ นิมนต์พระทุกรูปนะครับ ขึ้นนั่งบนในเต็นท์นะครับ นิมนต์นะครับ พี่น้องที่บนศาลานะครับ รับประทานอาหารเสร็จแล้วมาดูพระอาทิตย์ทรงกลดกันนะครับ ขณะนี้เรากำลังนะครับนำพระใหญ่ลงขึ้นสู่ฐานนะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังทรงกลดนะครับ รับรู้ถึงความมหัศจรรย์นะครับของพระที่จะประดิษฐานอยู่วัดโพธิ์งามวันนี้ครับ
ระวังตีนนะน่ะ ระวังตีนนะน่ะ ไปแล้วน่ะ ระวังขานะน่ะ
คนเสื้อลายระวังขา
คนเสื้อลายระวังขานะน่ะ ขาโค้งนะ
อะไรนะ เก็ต ตีนน่ะ
นี่ประมาณ 40 เซนตรงเนี้ย ตรงนี้อยู่ประมาณ 80 เนี่ย
ไปอีกครับ ไปอีก อีกหน่อยครับ อีกหน่อย อีกหน่อย อีกนิดนึง
ครับ พี่น้องก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ อยากจะได้อะไรก็ขอนะครับ ช่วงนี้นะครับ เรานิมนต์พระใหญ่ขึ้นฐานนะครับ เดี๋ยวจะทำพิธีชยันโตนะครับ ช่วงนี้พี่น้องที่มาร่วมทำบุญนี้กำลังเปิดทุกคนนะครับ เพราะว่าการที่จะทำพิธีของพระอาทิตย์ทรงกลดเนี่ยมาหายากนะครับ หายาก ความมหัศจรรย์นะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับ หาดูที่ไหน ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อที่จะมาประดิษฐานอยู่ที่วัดโพธิ์นะครับ จะให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุข รวมทั้งสายบุญนะครับที่นำพระมาถวายวันนี้นะครับ คงจะโชคดีกันทุกคนนะครับ ทุกๆ คนเลย
บ้าน
Bodhiyā เร สักขยานันทิวัฑฒโน เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปขะเร อภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโม สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ลองเอามามัดนี่ก่อน มัดแล้วโยงไป เต ปะทักขิณา ปะทิฏฐานิ กัตวานะ ละภันตะเต ปะทักขิเน ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน
อาจารย์ดึงเข้าหาตัวครับ ดึงปลายเข้าหาตัว อีก
ปลายค่ะ ปลายค่ะอาจารย์
ปลาย ปลาย เดี๋ยวต้องหาอะไรหนุนอาจารย์ อาจารย์ลงมา เดี๋ยวผมจัดการเอง
ค่ะ นิดนึง ไปค่ะ
ระวัง
ลื่นนะ ระวังลื่นนะ
เอาพวงนี้ไปไว้หน้าตักก็ได้ ของพวงนี้อยู่ขานะ
ค่อยวันละหลายปีผลมา ค่อยวันละหลายปีผลมา ดอกจันมันแล้วก็แล้ว เพื่อคนรักแล้วก็เออ ฟังกลางฟังเสียความ อดีตรักต้องการสังหาร
โอ้
<laughs>
ไปหลังนะ มันลืมเดือกับตาเสียมันไว้ไว้พดไว้แทงปากนอนแดงมันอาจจะอยู่ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้ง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 งัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอา
ตอนนี้ก็กราบนิมนต์พระครูไปจุดที่ หน้าองค์พระใหญ่ครับพระครู กราบนิมนต์พระครูครับ คุณโยมจุดเลย
ไฟแช็กมีไหมเตรียม ท่านประธานฝ่ายสงฆ์จะมาจุดเทียน
คราวนี้ใครที่จับปัจจัยรอพระอาจารย์หน่อยนะพระอาจารย์จะไปบรรจุเกศให้ปัจจัยพระอาจารย์จะขอเก็บใส่พานไว้ใส่บาตรไว้ เพราะว่าถ้าล้นเราบรรจุไม่ได้โยม อีกอย่างถือว่าใส่ไปแล้วนะโยมเนาะ เดี๋ยวกระดาษผุกระดาษเน่า พระเจ้าของเรา เดี๋ยวพระอาจารย์จะไปบรรจุเกศแล้วก็จะให้พระสงฆ์ท่านชยันโตนะโยมเนาะ อันนี้คุณโยมที่เป็นเจ้าภาพ แล้วก็มีหมู่คณะมาจุด เทียนธูปที่พระรัตนตรัยไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่แหละคุณโยมที่มาจาก คณะนู้นแหละ
งั้นถ่ายรูปส่งเข้าเครือแจงนะให้แจงส่งให้แม่ใช่ป่ะ
ดูแลเป็นหลัก แล้วก็มีเพื่อนพ้องพี่น้อง หลายๆท่านรวมกัน ช่วงนี้พระครูท่านก็กำลัง เป็นประธานเพราะท่านเป็น เจ้าวาดและท่านเป็นประธาน แล้วเราก็ จะนิมนต์ท่านมาที่ ประลัมพิธีเพื่อเป็นประธานชยันโต
Te bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā.
จะไหว้บูชาขอพรนะครับ ก็ทางคณะกรรมการก็ได้มีจัดมีดอกไม้ธูปเทียนไว้ให้นะครับ แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับ ใส่บาตรได้เลยนะครับ ทำเป็นชุดเป็นกำไว้ให้นะครับ ก็หยิบได้เลยนะครับ มีธูปมีเทียนให้เรียบร้อยนะครับ ท่านใดที่ไหว้พระใหญ่เสร็จแล้วนะครับ มารับได้สายสิญจน์นะครับ ที่เราทำพิธีชยันโตวันนี้นะครับ กับพระครูได้นะครับ เอาไว้เป็นสิริมงคลกับครอบครัวนะครับ คนละหนึ่งเส้น
ดวงใจ
มันไปน้องแสนเสียดายน้องกอดมันไว้ สะเก็ด